สวัสดีครับ เมื่อกี้เราทำสีเหลืองแล้วใช่ไหมครับ ตอนคลิป part ที่ เท่าไหร่ละจำไม่ได้เหมือนกันนะ <laughs> ครับ เราทำสีเหลืองเต็มแล้วนะครับ ทีนี้เราจะมาทำชั้นบนนี้ให้เต็มทุกสีเลยครับ กลายเป็นทั้งโลกเสร็จเลยนะครับ นะฮะ นี้เรามาทำกับคิวบอกเลยครับ ทำคิวบอกเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับปากกาหล่น เสร็จแล้วครับ นี่ครับ ทีนี้เมื่อเราทำสีเหลืองเสร็จแล้วส่วนมากจะได้หน้าเต็มนะครับ หน้าเต็ม ทีนี้เราก็ จับมัน ให้หน้าเต็มเนี่ยอยู่ขวามือครับ แล้วสีขาวเข้าหาตัวเองครับ แล้วจำสูตรนะครับ ถ้าจำไม่ได้ก็จดเอาครับ ก็ ขวา2ครับ ล่าง2ครับ ขวาขึ้นครับ บนตาม ขวาลง ล่างตาม ขวาขึ้น บนทวน ขวาขึ้นครับ ถ้าจำไม่ได้ก็ กอใหม่นะครับ เมื่อกี้ นะ จะทำให้ดูใหม่นะครับ ขวา2ล่าง2ขวาขึ้น บน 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 บนอะไรวะ บนตาม ขวาลง ล่าง2ขวาขึ้น บนทวน ขวาขึ้น ครับ แล้วเมื่อบางทีเราทำอย่างนี้ครับ มันจะได้เป็นหน้าแบบนี้ ซึ่งจะไม่มีหน้าเต็มนะครับ เมื่อกี้ถ้าเราทำสีเหลืองมันจะได้เป็นหน้าอย่างเงี้ย แสดงว่าเราต้องใช้สูตรเมื่อกี้ครับ แต่เอาหน้าเนี้ย หน้าที่ไม่เต็มเนี่ย แต่เหลืออยู่ขีดเดียวตรงกลางครับ ถ้าตรงอื่นไม่ได้นะครับ ต้องตรงกลางครับ ก็เอาอันนี้อยู่ขวามือ สีเขียวเนี่ยอยู่ขวามือ แล้วขาวเข้าหาตัวเอง แล้วก็ขวา2ล่าง2ขวาขึ้น บนตาม ขวาลง ล่าง2ขวาขึ้น บนทวน ขวาขึ้นนะครับ ทีนี้เราจะได้มาถึงสูตรสุดท้ายแล้วครับ นี่ครับ สุดท้ายแล้ว แต่ จะทำยังไงนั้น ก็ ติดตาม ไม่ต้องติดตามแล้วครับ ผมจะทำให้ตอนนี้นะครับ นะครับ วิธีการทำคือเอาหน้าเต็มเข้าหาตัวเองครับ ต้องเหลืออย่างนี้นะครับ คือเหลือ1อัน1อัน1อันนะครับ ต้องเป็นตรงกลางครับ แบบเมื่อกี้ครับ แต่เหลืออยู่3ช่อง ช่องหนึ่งเต็มครับ นะฮะ ทีนี้เราจะ ต้องทำให้มันเต็มทั้งโลกครับ วิธีทำคือ ล้างซอง แล้วก็ตรงนี้สีแดงครับ ก็สีแดงหันหาสีแดงครับ โดยทั้งที่นี่อยู่เข้าหาตัวนี้ครับ แล้วก็ ขวา ซ้าย1ขวา1 เอาใหม่ฮะ ซ้ายขึ้น ขวาขึ้น หลังสอง ซ้ายลง ขวาลง แล้วทีนี้ก็หมุนกลับครับ เราก็จะได้ทั้งลูกนะครับ เดี๋ยวคอยดูใหม่นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ใหม่นะครับ นี่ครับ นะ เอาหน้าเต็มเข้าหาตัวเองครับ เห็นชัดหน่อย หลังสอง ตรงนี้เป็นสีแดงก็หันเอาสีแดงหา แต่ถ้าเกิดตรงนี้มันเป็นสีน้ำเงินก็เอาสีน้ำเงินหันหานะครับ หรือบางทีอาจหน้าเต็มนี่อาจจะเป็นสีน้ำเงินก็ได้นะครับ พอสีแดงหันหาแล้วนะครับ ก็ ซ้ายหนึ่ง ซ้ายขึ้น ขวาขึ้น หลังสอง ซ้ายลง ขวาลง แล้วหมุนกลับครับ ทีนี้เราก็ได้ทั้งลูกแล้วครับ เย้ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ถ้าเดี๋ยวเราจะมีทิปการ ทำแก้ปัญหาครับ บางอย่างมันอาจใช้ไม่ได้นะครับ แก้ปัญหาต้องรอคลิปต่อไปนะครับ